สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน
เพื่อน
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียน สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีค่ะ เวลาสวัสดีก้มหัวลงสวยๆนะลูกก้มหัวลงสวยๆนะคะ โรงเรียนอนุบาลสามเสนของเรานะ ต้องไหว้สวยด้วยนะ ลูกอนุบาลสามเสนต้องไหว้สวย ยิ้มใสด้วยนะ ยิ้มใสให้ดูหน่อย
สวย
ไหว้สวยก่อนไหว้สวยก่อนไหว้สวยก้มหัวลง
ก้มหัวลง
เสร็จแล้วก็ยิ้มใส
กัน
ยิ้มใส
หนูเอามือประกบไปแล้ว
โอเคไหว้สวยแล้วก็ยิ้มใสเยี่ยมเลยค่ะ กิจกรรมวันนี้เรามี2กิจกรรมด้วยกันก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์เอ๊ะหน่วยนี้เราเรียนหน่วยเรื่องอะไรนะเด็กๆ หน่วยอะไรนะ
ได้
ฤดูไม่ใช่
เรื่องฤดูร้อนเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ต่อแล้วก็เราจะมาเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยกันไหนวันนี้ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ เยี่ยมเลยค่ะใครยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไม่เป็นไรนะคะไว้รอคุณพ่อคุณแม่ กลับมาจากทำงานแล้วก็ค่อยเตรียมอุปกรณ์ทีหลังนะคะ โอเคเดี๋ยวพบกับคุณครูพลอยก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทดลองกัน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทักทายกันด้วยเสียงเพลงกันก่อนนะคะ เพลงประจำห้องเรียนของเราสองเพลงนะคะ เด็กๆเปิดไมค์เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีคุณครูที่รัก หนูตั้งใจอ่านเขียนยามเช้าเรามาโรงเรียนยามเช้าเรามาโรงเรียนหนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ยเยี่ยมเลยค่ะ อีกหนึ่งเพลงนะคะ สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจ
ใจ
พันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนใช่ไหมคะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารไปแล้ว การแต่งกายไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ โทษแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นของฤดูร้อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูพลอยมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย เด็กเด็กจ๋าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ พร้อมแล้วนั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆนั่งตัวตรงรอฟังนิทานเลยนะคะ ตอนที่คุณครูพลอยเล่านิทานนะเด็กๆอย่าเพิ่งเปิดไมค์นะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงพี่นิทานของคุณครูพลอยนะ โอเคเลยค่ะวันนี้นิทานของเราจะเป็นเรื่องอะไรนะ เอ๊ะจะเป็นเรื่องอะไรนะ โอเคค่ะ นิทานของคุณครูพลอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า นิทานอีสปเรื่องลมกับพระอาทิตย์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ววันที่อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าปลอดโปร่ง พระอาทิตย์ออกมาส่องแสงเจิดจ้าอย่างที่เคยเป็น เจ้าลมเพื่อนเก่าได้ผ่านมาเห็นเลยหยุดแวะทักทาย เป็นอย่างไรบ้างพระอาทิตย์มิตรแห่งเราไม่เจอกันเสียนานสบายดีหรือไม่ เจ้าลมตะโกนทักทายสหายเก่าสุดเสียง พระอาทิตย์ก็ตอบรับอย่างดีใจ ด้วยไม่เจอลมตนนี้มาเนิ่นนานเหลือเกิน ขณะนั้นเองก็มีชายหนุ่มนักเดินทางสวมเสื้อคลุมกำลังเดินเล่นเตร็ดเตร่อยู่ เจ้าลมเห็นอย่างนั้นก็นึกสนุกพูดท้าทายบางสิ่งออกมา พระอาทิตย์สหายรักเรามาแข่งขันวัดความแข็งแกร่งกันสักหน่อยไหม ลมกล่าวชักชวน ได้สิได้สิแข่งอะไรดีเล่า พระอาทิตย์ตอบกลับแบบไม่คิดอะไร ด้านเจ้าลมก็ชี้ลงไปยังหนุ่มนักเดินทางคนนั้นพร้อมกล่าวว่า ง่ายมากเลยทำยังไงก็ได้ให้เสื้อคลุมของพ่อหนุ่มคนนั้นหลุดออกมาจากตัวใครทำสำเร็จถือเป็นผู้ชนะและแข็งแกร่งที่สุด พระอาทิตย์พยักหน้าตอบรับ ลมเห็นว่าสหายรักรับคำท้า จึงโผไปหาหนุ่มนักเดินทาง พลางตะโกนไล่หลัง ฉันขอเริ่มก่อนเลยนะ เจ้าลมใช้กำลังทั้งหมดรวบรวมมาเป็นพายุขนาดย่อม หวังทำให้เสื้อคลุมตัวนั้นปลิดปลิว แต่หนุ่มนักเดินทางก็ไม่หวั่นไหว แถมยังจับเสื้อเอามาคลุมไว้แน่น ลมเห็นอย่างนั้นก็ยิ่งใช้แรงบีบบังคับมากขึ้นไปอีก จนหนุ่มคนนั้นแทบไม่มีแรงก้าวเดิน โอ้ยทำไมลมในวันนี้ถึงได้มีความโหดร้ายกับฉันนักนะ หนุ่มนักเดินทางบ่นอย่างท้อใจ แล้วดึงเสื้อคลุมตัวนะ แล้วดึงเสื้อคลุมแน่นกว่าเดิม เจ้าลมจึงรวบรวมพลังอีกครั้ง พร้อมกับเป่าไปยังหนุ่มคนนั้น ถึงขั้นเดินเซเกือบล้ม พอเถิดหนาลมเอ๋ย เราขอลองแข่งบ้างเถิด พระอาทิตย์กล่าวกับลมด้วยแรงที่ใกล้จะหมดไป ลมจึงยอมให้พระอาทิตย์มาแข่งต่อ คราวนี้อากาศแจ่มใส ไร้พายุใดๆมาก่อกวน หนุ่มนักเดินทางเลยเดินต่อจนใกล้ถึงแนวป่า ด้านพระอาทิตย์เองก็เริ่มแผนการอย่างแยบยล เขาค่อยๆเปล่งแสงให้ร้อนทีละนิดทีละนิด จนหนุ่มคนนั้นเริ่มรู้สึกอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น จากความอบอุ่นกลายเป็นความร้อน พอเจอแนวต้นไม้เงียบสงบ หนุ่มนักเดินทางเลยเลือกที่จะเข้าไปนั่งพัก พร้อมถอดเสื้อคลุมตัวที่ลมท้าพระอาทิตย์วางไว้ข้างกายอย่างสบายใจ ความอ่อนโยนของเธอเหนือกว่าพละกำลังที่ฉันมีจริงๆ ลมชื่นชมในสิ่งที่พระอาทิตย์ทำ ไว้มีโอกาสคราใด เราจะแวะมาหาใหม่นะ พระอาทิตย์เพื่อนรัก ทั้งคู่จึงยิ้มล่ำลากันอย่างมีความสุข จบเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆคะในนิทานเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ มีตัวละครอะไรบ้างคะ วันนี้มีตัวละครอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
มี
แม่จ้า
ลมมีพระอาทิตย์
ค่ะ
ค่ะแล้วลมกับพระอาทิตย์เขาแข่งกันทำอะไรคะ
พ่อแม่
ทำให้อะไรนะ
แข่งทำให้ ผู้ชายถอดเสื้อ ออกค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ เขา
แล้ว
โอ้แม่
แข่งขันกันว่า ใครจะมีพละกำลังแข็งแกร่งกว่าใช่ไหมคะ
วิ่งอะไรครับวิ่งอะไร
ทำให้หนุ่มน้อยนักเดินทางเนี่ยถอดเสื้อออกได้ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นความอบอุ่นและก็ความร้อนของพระอาทิตย์นั่นเองที่ทำให้หนุ่มน้อยนักเดินทางถอดเสื้อ ทีนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ประโยชน์จากฤดูร้อนกัน เด็กๆคิดว่าฤดูร้อนเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะ น้องมิมคิดว่าประโยชน์ของฤดูร้อนมีอะไรบ้างคะ
ทำให้พวกเราอบอุ่นค่ะ
ทำให้พวกเราอบอุ่นขอบคุณเลยค่ะแล้วน้องเอลินล่ะคะน้องเอลินคิดว่าฤดูร้อนมีประโยชน์ไหมคะ
บอกครูเร็ว บอกครูก่อนเลย
เอลินคิดว่ามีประโยชน์ไหมนะฤดูร้อน โอเคเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องมิมแล้วก็ขอบคุณน้องเอรินนะคะเดี๋ยววันนี้นะคุณครูจะให้เด็กๆได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์จากฤดูร้อนกัน ที่ภาพแรกเลยเด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างเอ่ยเป็นภาพอะไรคะ
ค่ะค่ะ
เป็นภาพของตากผ้ามีเสื้อผ้าแขวนอยู่ใช่ไหมคะประโยชน์แรกของฤดูร้อนเลยนะนั่นก็ทำให้ เสื้อผ้าแห้งไวนั่นเองเกิดจากแสงแดดของพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ ที่มีความร้อนก็จะไล่ความชื้นจากเสื้อผ้าออกทั้งหมดเลยก็จะทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยแห้งไวขึ้นนั่นเอง ต่อมาเป็นภาพอะไรนะ
ภาพผลไม้ค่ะ
ภาพผลไม้เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีผลไม้ทั้งหมดกี่ชนิดนะช่วยกันนับนะคะ1
มันตอบไปแล้ว
2 3
3 4
4 5ในภาพมีผลไม้ทั้งหมด5
5
อย่าง ชนิดเลย มีผลไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน มีทั้ง มังคุด มะม่วง แตงโม มะพร้าว แล้วก็สับปะรดนั่นเอง ซึ่งผลไม้ หลากหลายชนิดนี้นะคะที่เด็กเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเลย ผลไม้ตามฤดูกาลก็คือผลไม้ที่เขาจะออกผลผลิตนะคะ ในช่วงฤดูร้อนนั่นเอง ให้เราได้รับประทาน โอเคเลยค่ะ มีทั้ง มังคุด มะม่วง แตงโม มะพร้าว แล้วก็สับปะรดนะคะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลที่ออกผลผลิตในฤดูร้อนทั้งหมดเลย มีให้เรารับประทานได้ ในฤดูร้อนนี้ แล้วก็จะมีรสชาติแสนอร่อยด้วยนะ ข้อต่อไปเลย นั่นก็คือเป็นภาพของอะไรนะ คนเขากำลังออกมาทำอะไรคะเด็กๆคะ
แสงแด
ออกกำลังกาย
ดค่ะ
แสงแดดออกมารับแสงแดดใช่ไหมคะ ซึ่งแสงแดดในยามเช้านะคะเด็กๆ ความอบอุ่นและอุณหภูมิที่อบอุ่นจากแสงแดดในตอนเช้านะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับวิตามินดีนั่นเอง โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย ภาพต่อมาเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรนะ
แล้วค่ะ
เป็นเด็กๆคิดว่าภาพนี้เป็นภาพของกลางวันหรือว่ากลางคืนคะ
กลางคืนค่ะ
กลางคืนนะคะ เห็นไหมเอ่ยมีดวงดาวแล้วก็พระจันทร์เลย ภาพนี้ประโยชน์ของฤดูร้อนนั่นก็ทำให้ในช่วงกลางคืนท้องฟ้าปลอดโปร่งทำให้เรามองเห็นดวงดาวได้ชัดเจนนั่นเองก็จะไม่มีก้อนเมฆมาบดบังเราก็จะมองเห็นดวงดาวได้อย่างชัดเจนนั่นเองเหมือนกับในภาพนี้เลยเห็นไหมเอ่ยเห็นดวงดาวระยิบระยับเต็มไปหมดเลยค่ะ ภาพต่อมานั่นก็คือเป็นภาพของคนที่เขาเดินทางออกไปนั่นเอง
ลองเรียน สัญญาณไม่
การเดินทางก็จะสะดวกมองเห็นสัญญาณไฟจราจรชัดเจนนั่นเองค่ะ
การ ไปอะไรมาเนี่ย
ต่อมา เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรนะ
เขาเล่นน้ำค่ะเขาเล่นน้ำทะเล ค่ะ
เขาไปท่องเที่ยวไปเล่นน้ำทะเลใช่ไหมคะ ประโยชน์ของฤดูร้อนนะ ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยค่ะ ในช่วงที่ เป็นฤดูร้อนใช่ไหมคะก็จะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวเราก็จะออกไปเที่ยวพักผ่อนผ่อนคลายไปหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งน้ำทำให้เราเนี่ยรู้สึกคลายความร้อนไปได้นะเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยสถานที่ท่องเที่ยวที่เรานิยมไปเที่ยวในช่วงฤดูร้อนมีอะไรบ้างคะ
ที่ไหน
ทะเลค่ะ
มีทะเล
ทะเลค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ค่ะ
น้ำต กและอีกหนึ่งที่ที่มีเครื่องเล่นแล้วก็กิจกรรมทางน้ำมากมายเลยเป็นสถานที่ที่มนุษย์สร้างขึ้น เราเรียกว่าอะไรเอ่ย
น้ำ ตัวน้ำ
สวนน้ำนั่นเองโอ้โหยอดเยี่ยมเลย
มีช้างด้วยเหรอเนี่ยตัวน้ำ
เก่งมากๆเลยค่ะโอ้โหเด็กๆจำได้ด้วยในสิ่งที่เรียนไป สุดยอดมากๆเลยค่ะ ข้อต่อมานะคะประโยชน์ของฤดูร้อนนะก็ทำให้เราเนี่ยดื่มน้ำได้มากขึ้นเนื่องจากเราร่างกายของคนเรานะคะสูญเสียเหงื่อใช่ไหมเราก็เลยต้องดื่มน้ำทดแท
เรือน้ำค่ะ
นทำให้เราเนี่ยในแต่ละวันเราดื่มน้ำได้มากขึ้นนั่นเอง
ร่างกาย
เมื่อมีประโยชน์ก็มีผลกระทบค่ะเด็กๆคะที่เกิดขึ้นจากฤดูร้อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ภาพแรกเลยเด็กๆคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้คะ
ตกน้ำค่ะ
เขาเด็กๆคิดว่าเขาสบายดีหรือว่าเขาไม่สบายนะ
เขาเป็น
สบายค่ะ
เขาไม่สบายใช่ไหม ภาพนี้เยี่ยมเลยเขาเป็นลมนั่นเองค่ะ
ไม่สบาย
เรื่องอะไร
เด็กๆเป็นลมแดดค่ะเนื่องจาก
เป็น
ร่างกายนะคะได้รับความร้อนสะสมมากเกินไปก็เลยทำให้เกิดอาการหน้ามืดเป็นลมอ่อนเพลียขยับร่างกายไม่ได้เลยซึ่งเป็นอันตรายมากๆเลยนะ ภาพต่อมานั่นก็คือร่างกายขาดน้ำทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนใช่ไหมคะร่างกายของเราก็จะมีเหงื่อไหลออกมาทำให้เราเนี่ยรู้สึกอ่อนเพลียนั่นเอง ภาพต่อมาเลยเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆนะ
เขาให้
เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าผิวหนังของเขาเนี่ย ไม่เกรียมเลยเนื่องจากอะไรนะ
คิวดำ ตากแดดค่ะ
แสงแด ดใช่แล้วค่ะแสงแดดที่ร้อนแรงนั่นเองในช่วงฤดูร้อนก็จะทำให้ผิวหนังเนี่ยไหม้เกรียมได้ดังนั้นเด็กๆต้องทาอะไรนะ
กันค่ะ
ครีมกันแดดนั่นเองเพื่อ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพื่อช่วยปกป้องผิวหนังของเด็กๆนั่นเอง ต่อมา ต่อมาเมื่ออากาศร้อนใช่ไหมคะเราก็จะเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นพัดลมแอร์เครื่องปรับอากาศต่าง
อารมณ์ค่ะ
แล้วก็แอร์
ๆพอเราร้อนใช่ไหมคะเราก็จะเปิดเครื่องปรับอากาศหรือว่าพัดลมเนี่ยช่วยนะคะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายก็เลยทำให้เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเอง
แอร์เหรอ หนาว
ภาพต่อมาเลยเด็กๆคิดว่าเกิดอะไร
ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้ป่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะภาพนี้ก็คือไฟไหม้ป่านั่นเองเกิดจากในช่วงฤดูร้อนใช่ไหมคะเด็กๆก็จะเกิดความแห้งแล้งวัสดุจากธรรมชาตินะคะที่อยู่ในป่าเนี่ยติดไฟง่ายก็ทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามได้อย่างรวดเร็วเลยแล้วก็ควบคุมได้ยากมากๆเลยค่ะเนื่องจากป่าไม้ก็จะมีกิ่งไม้ใบไม้แห้งนะคะทำให้เนี่ยไฟลุกลามไปอย่างรวดเร็วเลย
ไฟ ไหม้
ภาพต่อมาเลยเป็นภาพของ
พายุ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเป็นพายุนั่นเองซึ่งเราเรียกว่าพายุฤดูร้อน
วันค่ะ พายุค่ะ
เด็กๆค่ะพายุฤดูร้อนนะก็จะเกิดในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวันเมื่อมาเจอกับลมหรือว่าความเย็นนะคะก็จะเกิดความแปรปรวนทางอากาศทำให้เกิดพายุขึ้นมาบ้านก็จะได้รับความเสียหายต้นไม้ก็อาจจะหักได้แล้วก็มีฝนตกติดต่อกันนั่นเองโอ้โห
ยุ
นี่ก็คือผลกระทบทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้นจากฤดูร้อนโอเคเลยค่ะวันนี้นะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์จากฤดูร้อนแล้วก็ผลกระทบจากฤดูร้อนเดี๋ยวเรามาทบทวนกันมีอะไรบ้างคะประโยชน์ของฤดูร้อน ทำให้อะไรนะเสื้อผ้าของเราเป็นยังไงคะ
โคลา ตัดหน้าค่ะ
ประโยชน์ข้อแรกของฤดูร้อนโดยช่วยทำให้เสื้อผ้าของเราเป็นยังไงคะเด็กๆคะ
ค่ะ
แห้งไว เยี่ยมเลยทำให้เสื้อผ้าของเราแห้งไวแล้วก็มีอะไรอีกนะ
ผลไม้ค่ะ
มีผลไม้ตามฤดูกาลให้เราได้รับประทานนั่นเองผลไม้ในช่วงฤดูร้อนมีอะไรบ้างเอ่ย
ตอบเลยเอ้า
มีสับปะรด
มี
สับปะรด
โอเคค่ะ ยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ และนอกจากนี้นะ
อันนี้อะไร
เราก็ยังได้รับวิตามินดีจากแสงแดดด้วย แต่วิตามินดีจากแสงแดดนะคะ จะมาในช่วงตอนเช้าเท่านั้นนะ
ได้ค่ะ
ช่วงเวลาที่เหมาะสมและที่สำคัญก็ทำให้
ค่ะ
ในตอนกลางคืนเรามองเห็นท้องฟ้าปลอดโปร่ง
เป็นดาว ค่ะ
ชัดเจนนั่นเองแล้วทีนี้มาที่ผลกระทบของฤดูร้อนกันบ้างเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยผลกระทบของฤดูร้อนที่เกิดขึ้น ทำให้เกิดอะไรบ้างนะ
ไม่เด็ดเป็นลม
ทำให้เด็กๆเป็นลมได้เป็นลมแดดแล้วมีอะไรอีกคะ
คุณโบค่ะ
ดำค่ะ
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรอีกนะในช่วงฤดูร้อนเกิดอะไรบ้างคะ
ไม่ไม่ตา
เยี่ยมเลยเกิดพายุฤดูร้อนแล้วก็เกิดไฟไหม้ป่าด้วยเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งนั่นเองโอ้โหยอดเยี่ยมเลยและนอกจากนี้เด็กๆคิดว่าฤดูร้อนเนี่ยยังมีประโยชน์อะไรอีกบ้างไหมคะเด็กๆคิดว่าฤดูร้อนมีประโยชน์อะไรอีกไหมเอ่ย
ไม่ไม่ได้ค่ะ
โอเคเลยค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยตบมือให้ตัวเองดังๆเลย แล้ววันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้นะเกี่ยวกับประโยชน์แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่เด็กๆได้เรียนมาตลอดทั้งสัปดาห์ด้วยนะคะในสัปดาห์นี้เด็กๆก็เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนใช่ไหมเอ่ยมีในเรื่องของการแต่งกายในช่วงฤดูร้อนเราต้องแต่งกายแบบไหนคะเด็กๆคะ
ไม่
ใส่เสื้อผ้าบางๆให้ระบายอากาศได้ดีและที่สำคัญในช่วงที่มีแสงแดดหรืออากาศ ในช่วงที่แดดแรงมากๆเนี่ยเราก็จะสวมใส่อะไรนะ ช่วยบดบังแสงแดดให้กับเราใส่หมวกใส่แว่นกันแดดแล้วก็ต้องทาอะไรด้วยนะเวลาเราออกไปข้างนอก
เรียนแบบค่ะ
ทาครีมกันแดดใช่ไหมคะแล้วก็เด็กๆก็ยังได้ทำอุปกรณ์ที่ช่วยให้ความเย็นด้วยเด็กๆได้ประดิษฐ์อะไรนะ
ประดิษฐ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพัดก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยคลายความร้อนได้แล้วอาหารนะคะอาหารที่รับประทานในช่วงฤดูร้อนมีเมนูอะไรบ้างนะ
ชีมา
ไอศครีม
น้องเอ็นค่ะ
น้ำแข็งใส แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ไอติมไม้
น้ำผลไม้ ผลไม้ต่างๆที่ให้ความสดชื่นแก่ร่างกายเรานั่นเอง
ไอติมไม้ไอติมแป้งค่ะ
ใช่แล้วค่ะเยี่ยมเลย โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูพลอยก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปพักนะคะ ดื่มน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมตัวมาทำกิจกรรมต่อไปกันเลย ขอบคุณค่ะ เด็กๆไปพักได้เลยนะคะ